สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ เบิ่งเสียง ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียง ฟังเสียงเพิ่นก่อน ฟังเสียงเพิ่นก่อน ฮ้องคักเอิ้นแน่ หือ คือฮ้องคักแท้ นะ เอาบ่แส <laughs> พี่โด เดี๋ยวไปเมี้ยนข้าวแห้งก่อน ไปแล้วพุ้น ปล่อยให้ไปกินหญ้าครับ เอาข้าวแห้งมาเมี้ยน สิย่างลอดมาทางพี้ นี่ สิมาหาข้าวแห้ง ไปเลย ไป ไป หากินหยังข้าวแห้ง บ่จื่อบ่ หือ ป้าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเสื้อ <coughs> เสื้อทีมหลังบ้านนะครับ ที่พ่อภัทรวุฒิเพิ่นเฮ็ดให้นะครับ คนละสองตัว นี่ นี่ครับ สองสีนะครับ นี่ครับพี่น้อง เหมือนครับ นี่ เป็นได เป็นได สวยงามครับ เบื้องด้านหลังครับ นี่คือด้านหลังนะครับ สัตว์เลี้ยงบริวารของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สัตว์เลี้ยงคู่บารมีนะครับ ตัวแรกที่มาก็คือตูลูนะครับพี่น้อง ตูลูแล้วก็พี่โด นี่คือมาก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะไปขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หลังจากที่ไปขึ้นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้น้องทองพูนมานะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ FC นำมาให้ตัวแรก แต่ก็ตามมาด้วยน้องทองท่านนะครับ เพราะว่าน้องทองพูนเพิ่นมาอยู่ตัวเดียวนะครับ เพิ่นเหงา ทางนาโยกับนาแหววก็เลยได้นำน้องทองท่านมาให้เป็นหมู่ของทองพูนนะครับ นำมาให้ฟรีๆนะครับพี่น้อง ไม่ได้ซื้อขายนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นหมู่ของน้องทองพูนนะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่ง FC ทางกันทรมเพิ่นได้นำกบมาให้ถุงหนึ่งนะครับ อยู่หน้าเวที ก็คือทีมงานของดร.สมพงษ์นะครับ แต่ว่าลงไปถ่ายรูปดร.สมพงษ์บ่ได้นะครับ ก็เลยบ่ได้มีรูปมาใส่เสื้อนำนะครับ และพอน้องทองพูนจากไปนะครับ น้องทองพูนจากไป น้องทองท่านกะบ่กิน ฮ้องอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าพอบ่าวโทนย่างไป เพิ่นก็สินอนนะครับ แต่พอบ่าวโทนย่างหนีเพิ่นสิฮ้องนะครับ น้องซึมน้องเศร้าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จนไอ้น้าโยกับน้าแหวว ซึ่งเป็นเจ้าของทองท่านนะครับ เพิ่นก็เลยว่ากะซั้นก็เอามาอีกตัวหนึ่งให้เป็นหมู่กัน บ่าวโทนก็ได้ไปฟาร์มเพิ่นนะครับ ฟาร์มแชมป์ฟาร์มแพะนะครับ อยู่ที่อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ไปเลือกเอาน้องทองแท้มานะครับ ซึ่งเป็นแพะที่ร่าเริงและแข็งแรงในสายตาของบ่าวโทนนะครับ พอสองตัวนี้ได้มาอยู่คู่กันครับพี่น้อง ก็มี FC ไอ้นำดุกดิกมาให้ แต่ว่าตามจริงแล้วเนี่ย ดุกดิกจะมาก่อนที่ทองพูนจะเสียนะครับ ดุกดิกมาก่อนทองพูนเสียประมาณอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้อง และพอดุกดิกมาทองพูนก็จากไปนะครับ และทองแท้ก็มา และก็ช่วงปิดวงนะครับ FC เพิ่นจับสลากได้วัววาสนานะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ยกให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้อง เนี่ย ตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่นี่นะครับ วัววาสนานะครับ แล้วก็ล่าสุดคือดีดี้ ตัวนี้นี่คือพ่อเอกเพิ่นอยากหาเมียให้โดนะครับ ให้รางวัลโด หาเมียให้โด เพื่อที่จะมาสืบทอดสายเลือดของโด ก็เลยได้ไปซื้อดีดี้มาจากฟาร์มอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อที่จะนำมาเป็นเจ้าสาวให้โดนะครับ แล้วก็ล่าสุด FC ก็ได้นำน้องทองขาวนะครับ กระต่ายตาดำนะครับ มาให้อยู่ที่ กทม. นะครับ ไปทัวร์ กทม. แล้วก็พ่อลุงได้นำมาส่งบ้านนะครับ ภายในหนึ่งคืนนะครับ นี่บริวารสัตว์เลี้ยงนะครับ ของน้องอุ๋งอิ๋งก็สิมีประมาณนี้นะครับ พี่น้อง นี่ด้านหลังเสื้อนะครับ ด้านหน้าเสื้อก็แบบนี้ครับ เป็นทีมงานหลังบ้านนะครับ สี่คน บ่าวโทนนะครับ ประวัน ป้านาง แล้วก็ลุงเดียนะครับ นี่เป็นรูปน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เป็นเสื้อที่พ่อภัทรวุฒิทำให้นะครับ พ่อภัทรวุฒิ แววกิ่งนะครับ เพิ่นเฮ็ดให้ครับ เพิ่นอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เฮ็ดให้คนละสองตัวนะครับ สีละตัวนะครับ นี่ครับ ก็ขอบคุณพ่อภัทรวุฒินะครับ ที่ใส่ใจ ฮักแพงอีหล่าน้อย แล้วก็ใส่ใจฮักแพงทีมงานหลังบ้านนะครับ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมาให้ แล้วก็จะมีที่เสื้อของทีมงานรถตู้อีกชุดหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้แกะ รอให้แม่หน่อยกลับมาพรุ่งนี้ค่อยแกะนะครับ พี่น้อง สำหรับไอ้เสื้อของอีกชุดหนึ่งนะครับ ที่พ่อภัทรวุฒิทำให้แม่หน่อยนะครับ แต่ตัวนี้คือทำให้ทีมงานหลังบ้านนะครับ ก็เลยแกะเบิ่งนะครับ พี่น้อง ดูดี สวยงามครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ จากแฟนคลับ FC ที่ให้กำลังใจทีมงานมานะครับ ที่คอยสนับสนุนทุกอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป็นสิ่งของ เสื้อผ้า ของใช้ อาหารการกิน หรือว่าไอ้ทุนในการไอ้ซื้ออาหารของน้องๆ หรือว่าซื้อของมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ภายในบริเวณบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ขอบคุณในความฮักความแพงเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านดารา อยู่บ้านคนมีบุญบารมี ก็ต้องภาคภูมิใจครับ ในสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ แล้วก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเหมาะสม ถูกต้องและสมควรนะครับ กับสถานการณ์และก็เวลา ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง วันเวลาเป็นตัวจัดสรรนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแหน่เด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปละพุ้น โอ้ย ไปกินหญ้าอยู่ฝั่งพุ้น